ท่านสาธุชนมุตบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ให้โปรดตั้งใจรับฟังในกายญาุสติกายะตานุสติกรมฐานคำว่ากายะตานุสติกรรมฐานนี้แปลว่านึกถึงกายเป็นอารมณ์เมื่อการเนึกถึงกายนี้ความจริงองค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่งแนะนำให้นึกถึงอาการัองสามิบสองประการในเรื่อผมขนและปันหนังเนื้อเป็นต้นแต่ถ้าหากว่าถ้าเราจะพิจารณากันตามนั้นจริงๆบรรดาท่านุทธบริษัทชายหญิงเกลนว่าจะช้าเกินไปต้งนี้เพ่ออะไรก็พูดว่าอาการสามสิบสองมีอะไรบ้าง มีผมมีขนมีเล็บมีฟันหนึ่งมีหนังมีเนื้อมีกระดูกมีตับมีไตมีไส้มีปอดแต่หันมาห้นเก่าจะรับปัสสาวะถ้าเรานั่งไล่เบี้ยกันแบบนั้นผลจะเกิดน้อยเต็มทีตอนนี้เพราะอะไรเพราะเวลาที่จะนั่งไล่กันมันยากมันเสียเวลากปล่ราเราก็รวบรัด เอาตามคำแนะนำาขงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่ทรงแนะนำบอกว่าร่างกายนี้มันสกปรกมันมีสภาพไม่สะอาดลองนั่งนึกดูที่บ,บรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ความจริงสิ่งที่เราสนใจไม่มีอะไรเกินไปกว่าร่างกาย ร่างกายเป็นสิ่งเรรักมาการักกว่าทุกอย่างเครื่องประดับในบ้านทั้งหมดที่เราคิดว่าสวยแต่เราก็รักไม่เท่าร่างกายของเรา <c oughs> ผิวจะขาวผิวจะดำผิวจะเหลืองผิวจะเขียวยังไงก็ตามเราก็ยังปนเปือยร่างกายของเรายิ่งกว่าปนเปลอือยสรรรวัตถุทั้งหลายเหล่าอื่น เป็นอันว่าร่างกายเป็นที่รักการักร่างกายเขาเรามากที่รักก็คงคิดว่ามันจะดีแล้นี่น่กจะร่างกายเขาเรานี้แล้วก็ย่องไปรักร่างกายเขงบางคลอื่นขเขาเอาอีกความรักในร่างกายเขงบุงคลอื่นนี่เป็นพิษเป็นภัยมากบางทีถึงกับฆ่ากันตายก็มีบางทีถึงแต่กับความสามคัคคีซึ่งกันและกันก็มี ได้ความนักรักอย่างปกติมีขึ้นไม่เป็นพิษเป็นภยัยถ้ามีความรักปราถนาในร่างกายึ้นมีขึ้นมาเมื่อไรเมื่อนั้นแหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพิษภัยใหญ่มันปรากฏทันทีทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าอยากเจได้กายเขาบางคนอื่นมาประคับประคองทั้งก็เพราะว่าเราคิดว่ามันสวยนี่ เขาสวยเราก็ชอบดีไม่ดีบางทีผิวเขาไม่สวยสดทรงไม่ดีแต่ยิ้มดีๆเราก็ชอบบางคราวไม่ยิ้มแต่ว่าพูดเป็นที่ถูกใจเราก็ชอบและบางรายไม่อย่างนั้นแค่เขาให้กำลังอะไรสักนิดหน่อยเป็นของกำลังก็ชอบชอบถึงกับการหัวหลงไหลไฝ่ฝันทำลายความดีขอาตอนเองก็มีมาก ที่เป็นอย่างนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภายเจกก่าว่าเพราะอาศัยความรู้ไม่จริงคำว่ารู้ไม่จริงเพราะอะไรเพราะไอ้การสิ่งที่เราต้องการนะเราต้องการความมั่นคงเราต้องการส่งความทรงตัวเราต้องการคนสวยเราก็นึกว่าจะสวยตลอดการตลอดสมัย ความ่คิดว่าคนจะแก่ลงไปร่างกายจะทุดโทรมลงไปไม่มีสมรับเราในเวลานั้นความรู้สึกมันต้องเกยวกันอย่างเดียวคิดว่าจะทรงอยู่ในสภาพนั้นตลอดเวลาในความดีความนิ่มนวลการเอา,อเอาใจการอาวันล้อมในความอ่อนหวานในจริยาหรือวาจาคนดี อาการอย่างนี้เราก็คิดอีกั่านแหละว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดการตลอดสมัยและความจริงเป็นยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราหาความจริงกันคนที่เวลาจะแต่งงานกันในบรรดาท่านพุทธบริษัทชอบจริงๆเลือกจริงๆคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่สวยคนนั้นก็ไม่ทีเป็นที่ไม่ชอบใจ เลือกแล้วเลือ,อีกเลือกจงชอบใจผู้ครองทุกผู้ครองเที่ยวแก่แล้วทุกไรนะความจริงเขาหนุ่มเขาสาวมาก่อนดีไม่ดีสวดท่งหน้าตาเขาอ,อาจจะน่ารักยิ่งว่าหน้าตาของเราสวดส่งของเราไปไหนไหนหรือคนที่เรารักไปไหนไหนแต่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นมาผ่านไวจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวไปแล้วไปนั่งมองดูทีเดีวยวว่ามันหน้ารักตรงไหนบ้าง มีบ้างไหมว่ามีอะไรเป็นปัจจัยเป็นเครื่องน่ารักไม่มีเห็นก็ามาไรเบือนหนีนเมื่อน,นั้นนี่ก็เรามานั่งลองคิดดูว่าคนที่เราจะรักบ้างล่ะเขาจะเป็นอย่างนั้นไหม <c oughs> ดูตัวอย่างพระรวัตที่อายุเพียงเจ็ดปี เมื่อเวลาจะแต่งงานนี้ก็ปรากฏว่ายาิของเจ้าสาวมีอายุร้อยยี่สิบปีมารถตำน้ำสังให้พรว่าขอเจ้าท้งสองจงครองกันให้มีความสุขอยู่กันจนแก่จนเท่าถือไม่เท้ายอดทองขอท่านเจ้าท้งสองยังมีความเจริญรุ่งเรืองคู่กันตลอดการตลอดสมัยพระฤวัตมองหน้าไป ถามว่าใครคนไหนเป็นญาติผู้ใหญ่ท่านบนนี้ที่เป็นคนมีอายุยืนมีความสุขทำตระกูลให้ชุ่มชื่นเขาก็ชี้ไปที่คนแก่ผมหงอกฟันหลอฟันหลุดหมดหนังเหี่ยวหน้ายน่นหนังตกกระหลังคอมลงมาถ้ามองดูกันจริงๆก็เหมือนกัผีดิบเดินได้พระเรวัตเป็นเด็ก ยังไม่เป็นผู้ใหญ่แต่ถ้ว่ากำลังใจของพริวัติแม้จะเป็นเด็กอายุเพียงเจ็ดปีก็ยังใช้ปัญญาของตอนนี้ให้เป็นประโยชน์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดให้คำแนะนำว่าจงใคร่ควรเสียก่อนแล้วจึงทำดีกว่าที่ไม่ยกบภระมารีมาก็ยงจะขัดใจคนฟัง ฟังภาษาไทยกําลังสมถวายเอาภาษาบาลีมาแย่ให้เขาอีกแล้ว <c oughs> เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนํำบอกว่าจงไข้ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำพระเรวัตเป็นเหล็กความจริงยังไม่พบพระพุทธเจา้ายังไม่เคยเห็นพระพุทธเจา้าเพราะแม่เป็นคนจีดกันแต่ก็ท่านก็มีปัญญาเช่นนี้เหมือนกันใคร่ครวญดู ว่านี่ระยะผู้ใหญ่ที่ทุกคนทั้งหลายพากันให้การสนับสน,นุนว่าท่านเป็นคนดีมีบุญบารมีอายุร้อยี่สิบปีมีสภาพเหมือนกับผีตายซารกและเมื่อผีเด็บเดินได้ท่านก็ตัดสินใจถามชาวบ้านว่าต่อไปคู่ครองของฉันจะมีสภาพอย่างนี้ไหม มันไดา้ญาติผู้ใหญ่ท่านก็บอกบอกว่าเป็นอย่างนี้ล,ลูกรักเพราะว่าถ้ายุทั้งป่านนี้ก็เป็นมาอย่างนี้เหมือนกันท่านก็ไม่คิดในใจว่าโอ๋หนอร่างกายของคนนี้มีสภาพเป็นอย่างนี้น่าไรหนอที่เขาคิดจะว่าปรนความดีที่หวังจะครองกันให้มีความสุข ความสวยสดงดงามต้องคลายตัวไปทีละน้อยละน้อยก็อ,อาศัยการผ่านวัเคลื่อนไปเวลาการผ่านไปเมื่อ,อไรเพียงเท่าใดก็ตามทีชีวิตนี้ก็สุดโ้อมลงไปทุกวันไม่เอาเราเราขอเลิกกันอย่าขอหนีการแต่งงานแต่งแล้วก็แล้วกันไปเราไม่อยู่เป็นคู่ครองสิก็หมดเรื่อง ในที่สุดพระรวัตท่านก็นตัดสินใจในหนีบทแล้วก็เข้าป่าไปตามที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทราบเรื่องอยู่แล้วเป็นอนุว่าพระรวัตก็เข้าถึงธรรมะขออองค์สมเด็จพระบัณฑิตแกว้วภายในบนรรษาเดียวยังไม่เต็มบรรสาได้ท่านกระลุอล,ลาตผลเป็นปริสัมภิทาญาณ นี่การพิจารณาร่างกายในกายยกคตานุสติกรรมฐานกรมฐานสิ่ข,ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่มีความสําคัญที่สุดถึงกับบรรดาพระอรหันต์หลายพากันกล่าวว่าถ้าบุคคลใดยังไม่มีความเข้าใจในกายยกคตานุสติกรรมฐาน ยังมีความหลงไหลเมามันอยู่ในกายในร่างกายของตัวเองก็ดีร่างกายเขาบอกคนเองก็ดีท่านผู้นี้จะเป็นพระรีาจาเจ้าท่านสูงไม่ได้เออจะเป็นนาคามีหรืออรหันไม่ได้ถ้าจะเป็นได้ก็เพียงแค่ประโสดากับสกิทาคามีแล้วก็หันมามองอีกทีว่าพระรวัตท่านมองแบบไหน ในความจริงพระเรวัตท่านมองแต่เพียงผิวๆในขั้นตน้นเห็นว่าคนนี้จะต้องแก่ไปทีละน้อยละน้อยในะที่สุดก็ฟันหล่อผมขาวหนังตกละหละังกงเหี่ยวยน่นในนามของคนแต่ว่าเหมือนกับผีนี่เราก็มองดูให้ลึกลงไปทีเพราะเวลานี้เรารับคำสอนขอ,องค์สมเด็จพระชินทสีแล้ว องคสมเลตวัตทีแก้วกล่าวว่าร่างกายของเราไม่เป็นแท่งทิบมันเป็นโพรงข้างในสิ่งที่เราจะเห็นว่าร่างกายมันดีอยู่มีอยู่นี้เดียวนั่นก็คือผิวก็หนังกำพร้าบางจ้อยจะวาเทียบส่วนกับร่างกายทั้งหมดก็รู้สึกว่าหนังกำพร้านี่ไม่ได้หนึ่งในร้อยเขาจานวนสิ่งของทั้งหมด แค่ว่าเจ้าหนังกําพร้าด่ปรายกดว่าเราคิดว่ามันสวยสดงดงามติดซอยห้อยตามสิ่งกันละกันก็อาศัยติดพันในหนังกับพรา้าไอ้เจ้าหนังนี่ไม่ชามันก็สกปรก <c oughs> ถ้าไม่เราชำระสะสางไม่อาบน้ำไม่อาบทาชำระร่างกายประเดี๋ยวก็ทนไม่ไหวเพียงเจ็ดวันเราเองเรายังรังเกียจร่างกายแล้วก็ชาวบ้านที่ไหนใครเขาจะมารัก เนื้อส่วนภายในหนังกำพร้าเข้าไปทะลอกหนังเส้นแล้วคนยังงามระดับไหนก็ตามเลยหาความงามไม่ได้นนเย็นเห็นว่าอารมณ์ใจของเรามันติดความดีติดความงามอยู่นิดเดียวที่หนังแต่หนังจริงๆก็ไม่ได้งามตามที่เราคิดองค์สมเด็จพระธรรมสามมิเตห์ล้วงเข้าไปในหนัง ลอกหนังออกมาแล้วเหนือแต่เนื้อนั่งคิดดูทีแล้วว่าน่าดูน่าชมไหมอะไรตรงไหนมันน่ารักมกั่งหนังไม่มีตอนนี้สิถ้าเราจะเป็นผู้รักผู้มั่นกันเนฮะีย <c oughs> เปิดแน่อยู่ไม่ได้ <c oughs> ยังก่อนบางทีอาจจะทนไหวพยายามทนถ้าจะรักก็ต้องพยายามรักแล้วตอนนี้ถ้าเลอกเอา เราทนลกเนื้อไปทีคราวนี้เหลือแต่โครงกระดูกเช่นเอ็นรัดริ่ง ring, ข้างในจากกลทั้งหลายมีตับไตไส้ปอดไส้ยยใหญ่ไส้น้อยาหารใหม่หายเก่า,าเล่อกันรกรุงรังสภาพภายในเต็มในความสกปรกเหมือนกระรงช่างกลนหรือว่ารถจนที่มีความสวยภายนอกแต่ว่าพอเปิดกระโปรงเครื่องมาแล้วดูไม่ได้เลย ลงนั่งไม่น่าจะดูตรงไหนแต่ความจริงวัตถุประเภทนั้นมันยังสะอาดกว่าร่างกายของเราตร้องเยอะนี่ในห้องเครื่องของรถยนต์ใจเราไปนั่งไปนอนไปประคับระคองเห็นจะไม่ไหวมองไปตรงไหนมันก็สกรปรกจับตรงนั้นทีจับตรงนี้นิดจับตรงนั้นหน่อยเราก็ต้องมาล้างมือ ร่างมือกะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันติดมือมามันเป็นของสกปรกแต่ความจริงของสกปรกของเชื่องยนต์มันเป็นวัตถุมันเป็นโลหะย่างสกปรกน้อยกว่าร่างกายภายในของเรามากดังนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึไงนนได้ทรงแนะนําบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าหากว่าถ้าจะปฏิบัติให้เข้าถึงที่สุดของความทุกข์ จงมองดูกายให้เห็นตามความเป็นจริง <c oughs> ว่ากายของชายหรือว่ากายของหญิงเนี่ยมันสกปรกแล้วว่ามันสะอาดนึกในใจบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าค้านด้วยกําลังใจที่เต็มบปด้ความโง่แต่ก็ทานงตัวว่าเป็นผู้ฉลาดมีตาดูตัวให้ถั่ว มีหูฟังฟังใช่ดีมีสติปัญญานี้ใช้ปัญญาให้เกิดประโยชน์ว่าสิ่งใดสิ่งคุณสิ่งใดเป็นโทษสิ่งใดสกปรกสิ่งใดสะอาดใช้ปัญญาให้มันเกิดประโยชน์สมควรกับที่เราสร้างมันมาถ้าใช้ปัญญาจริงๆท่านพุทธบริษัทชายหญิงของทุกอย่างในร่างกาย ถ้าระยะเปรียบเทียบกันไปก็เหมือนกับท้ยหรือถุงถ้าคนสวยก็เหมือนกับถุงผ้าแพรที่นำอุจาระและปัสสาวะใส่ไว้เต็มแต่เย็บไว้ทั้งข้างบนและข้างบนเย็บปิดสกัดเข้าไว้ทำกำลังใจให้มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอร่างกายนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับท้ยที่ก็ใส่อุจาระและปัสสาวะและของเน่า เราจะไปประคับประคองมันเพื่ออะไรได้ถุงแล้วห่อทั้งหลายเหล่านั้นที่สีภายนอกสวยเราไม่เห็นเราไม่รู้ว่าภายในสกปรกเขามาให้เราเป็นของรางวัลแล้วก็พร้อมเต็มใจที่จะรับแต่ว่าทุกว่าสกปรกใครบ้างละ่ะจะเต็มใจที่จะเข้าไปจับมันมีบ้างไหมนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อเวลาที่เห็นกายในกายหรือกายของเราก็จงพิจารณากายเราตามความเป็นจริงเมื่อกายของเรานี้มันดีจริงมันสะอาดหรือมันสกปรกอย่างใดแต่ว่ารู้ว่าสกปรกแล้วก็จงพิจารณากายของบุคคลอื่นไปด้วยช่วยกันคิดตามความเป็นจริงว่าในเมื่อกายของเราสกปรกกายของบุคคลอื่นสะอาดหรือสะกปรกกายของเราสร้างโรยอะไร กายของชาวบ้านสร้างด้วยอะไร <c oughs> เป็นอันว่ากายของเราสร้างาด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุาดินธาตุลมธาตุไฟและภายในเหมือนกับเครื่องจักรคนคอยสร้างเสริมปนปื้อนให้ร่างกายภายนอกส่งตัวธาตุสี่ที่มีในกายของเรานี้มันสะอาดสุขภู เมื่อมันเป็นร่างกายของเราเป็นเช่นใดร่างกายของชาวบ้านก็ต้องเป็นเช่นนั้นนี่เราคิดกันแบบที่เรียกว,ว่าคิดกันแบบวโง่สักนิดคือไม่เอาจิตไปตั้งไวในรมอื่นใดพิจารณาหาความจริงตามสภาพของร่างกายเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ก็เชื่อว่าวกำลังใจเขาบรรดาแต่พุทธบริษัทก็จะเห็นเวลามันน้อยการสอนกันแบบนี้ไม่จะยกใจเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทให้เห็นไปด้วยท่านจะเห็นหรือไม่เห็นมันอยู่ที่ปัญญาของท่านเพราะว่าของมันเห็นอยู่แล้วนี่การที่วสมเด็จพระบรมทิ่แก้วจึงกล่าวว่าชากลายสกปรกแต่ว่ากายนีย่ยาสกปรกจริงหรือไม่จริง ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงทั้งหมดจงพากันนั่งคิดไม่สิ่งที่มันหลั่งไหลมาจากร่างกายคืออุจาระปัสวะสะอาดสกหรกน้ำที่เราจะดื่มเลือกน้ำที่สะอาดที่สุดอาหารที่จะบริโภคเลือกอาหารที่สะอาดที่สุดรสอร่อยที่สุดดีที่สุดและพอน้ำที่ต้านร่างกายไม่ตรงการ เนื้อกากอาหารที่ร่างกายไม่ต้องการขับออกมาเราเห็นว่าสะอาดและสกปรกเท่านี้พอแล้วนะน้ำลายก็เราอยู่ในปากเราอมได้กลืนได้บ้วนลงมาเมื่อไรเราก็รังเกียจมันนั้น <c oughs> เป้นอนว่าพูดกันไว้เท่านี้ให้บรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นว่าร่างกายนี้มันสกปรกใช้กองนี้กองเดียวดีไหม เอาเสถึงนิพพานเลยในเมื่อมันสกปรกเราก็รังเกียจถ้ารังเกียจอย่างเดียวมันยังต้องเกิดได้เกิดเมื่อไรก็พบร่างกายที่สกปรกแบบนี้เป็นอันว่าเราก็จะโดนดีแบบที่โบราณท่านว่าเกลียดอุจาระอุจาระมันตาม ในเมื่อเราเกลียดมันแล้วประกาศตนตนเป็นศัตรูกับมันแล้วก็ทําลายมันแท้สิหมายความขึ้นเชื่อว่าร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสําหรับเราอีกทํายังไงมันถึงจะไม่มีก็จับตัวร่างกายนี้มันดีแล้วนี่หยับความสกปรกขึ้นมาเป็นปทัดฐานให้มีความเบื่อหน่ายในร่างกายให้มันเบื่อจริงๆอย่าเบื่อเบื่ออยากอยาก เมื่อตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแนะนําเมื่อเพราะไรหนึ่งสุขรกนอกจากสุขภกก็มันก็เป็นทุกข์ด <c oughs> ้างกายไม่มีปัจจัยส่วนไหนที่จะสร้างความสุขจริงท้ไมเกิดมีส่วนเดียวคือความทุกข์เท่านั้นหาความสุขไม่ได้ครนีต้องมันนั่งทะเลาะก,กันไหมว่ามันทุกข์ยังไงทําไมมันถึงได้ทุกข จะทุกตรงไหนเหตุไหนที่จะทุกต้องมาบอกหรือเปล่าก็าจริงไม่น่าบอกท่านก็เห็นอยู่แล้วในความหิวเป็นสุขและเป็นทุก์ปวดอุจาระเป็นสุขและเป็นทุก์ปวดปัสสาวะเป็นสุขและเป็นทุก์ร้อนเกินไปสุขและทุก์หนาวเกินไปสุขและทุก์ความป่วยไข้ไม่สมบายเป็นสุขและเป็นทุก ความกระทบก,กระทั่งอารมณ์ที่เราไม่พอใจมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความแก่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์การพัดพราแจ,จากของรักของชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความตายที่เ,เข้ามาถึงเรามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นึกออกหรือ,อยัง <c oughs> อย่างนี้พอนึกออกไหมถ้านึกออกก็พิจนารณากันต่อไปถ้าไม่ออกก็ตามใจเหมือนกัน ไม่ออกก็ไม่ไม่สามารถที่ช่วยพูดให้ออกได้เรียกไม่ช่วยกันแล้วช่วยไม่ไหวถ้ายังเห็นว่ามันไม่ทุกข์ก็เกิดต่อไปถ้าเราไม่ต้องการความเกิดก็ต,ต้องดูในมหาปฏิปทา,านสูตรทำใจตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนว่าพิกเวีดูกอน่นพิสุทธิ์ไร ร่างกายนี้เหมือนกับโคในโคค่าที่ก็ฆ่าโคเขาเอาโคเอาหนังไปวางไว้ทางหนึ่งเอาเนื้อไปวางไว้ทางหนึ่งเอากก็ดูกไปวางไว้ทางหนึ่งตับไตไส้ปอดน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่เจรนาดูว่ามันสะอาดหรือสกปรกถ้ามันสกปรกอย่างนี้เราจะสนใจไปในมันเพื่ออะไรเมื่อเธอทั้งหลายเห็นกายแล้วจนสักแต่ว่าเห็น หมายความว่าเจ้ากายนี้มันสกปรกเหมือนกับเราดูของที่สกปรกสุนักเน่าอยู่ข้างทางเลือกคนตายที่นอนเน่าเหม็นครุ้งอยู่เราเดินผ่านไปเห็นแล้วเราสนใจรักไหมเราไม่สนใจผ่านไปเฉยๆสักต่อเหินก้อนนี้มีประมาณชใน,นร่างกายขอกเราก็มีสภาพเช่นนั้น ทำใจว่าร่างกายของเราเห็นแล้วสักวิ์วเห็นร่างกายคนอื่นเห็นแล้วก็สักวิ์วเห็นไม่สนใจในร่างกายเวลานี้จิตใจของเราต้องอาศัยร่างกายเป็นสำคัญเราก็สักดิ์วะอาศัยมันเท่านั้นเรองนี้เพราะอะไรเพราะไม่มีความผูกพันในมันเรื่องใดจะไปผูกพันในสิ่งที่สกปรกเช่นนี้ <c oughs> เป็นอันว่า บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทำใจของเรานี้ไม่ติดใจในร่างกายของเราด้วยไม่ติดใจในร่างกายของบุคคลอื่นด้วยนอกจากจะไม่ติดใจแล้วก็เต็มใจเต็มไปด้วยความสุขปรกอสมมหาความดีไม่ได้ในเมื่อความสุขปรกสมมมไม่เกิดขึ้นแล้วในการใดในการนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายกำลังใจแล้วก็เกิดความรังเกียจถ้ารังเกียจอย่างนี้ เอาอย่างนี้สุนักเน่าเราอยากจะไปประทับประครองมันไหมร่างกายของคนที่เน่าอยากจะประทับประครองมันไหมเราไม่ต้องการชั้นใดเราเห็นร่างกายของเราร่างกายของพวกคนอื่นเหมือนกับสุนักเน่าเรารังเกียจเดินผ่านไปแล้วไม่อยากจะกลับมาชั้นใดกําลังใจของเราก็คิดไว้ขึ้นชื่อว่าร่างกายเช่นนี้จะไม่มีสําหรับเราอีก เราจะไม่ติดใจในทุกอย่างไม่ติดใจในร่างกายของเราจะไม่ติดใจในร่างในร่างกายขขงบอกคนอื่นแล้วก็ไม่พอใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมดเพราะสิ่งทังหลายเหล่านั้นถ้าติดใจมันเข้าก็ปรากฏว่ามันจะให้เราเกิดใหม่เราไม่เอาอีกอารมณ์ใจเขามันดา่าแทนพระบริษัทก็มีคติวางเฉยต่ออาการที่มันเกิดับร่างกายแต่จิตใจ ถือว่าโลกธรรมทั้งหมดแปดรหตการไม่ก่อใจสําหรับเราคือการมีลาบเสื่อมลาบมียศเสืยย่อมยศนินาทาสันสนสุขมันจะมาอย่างไงก็ช่างมันไม่สนใจมันคืนเป็นหลงไหลไยฝันในเหตุแปดรหการมันจะเป็นปัจจัยให้เราเกิดนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าผู้มีปัญญาประเสรศิฐแนะนําให้เราวางร่างกายแล้วก็วางสี่หมดเป็นส,สังขารลุกปกหายาน มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันขึ้นชีวชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่มีความเกิดสําหรับเราอรหบรรดาสาวกออคงสมเด็จพระสัมมาสาัมพุทธเจ้าเวลาที่จะแนะนํากันก็นกนหมดแล้วตอนนี้ไปเขาสาวกออคงสมเด็จพระบัณฑิตเจ้าจะทรงกายให้ตรงดํารงจิตให้มันจะนั่งจะนอนจะยืน,จะ,นจะเดินได้ตามอธัธยาศัย เราพิจารณาในการแยกตาโนติกรรมฐานตามที่กล่าวมาแล้วจนถึงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นมาสม